คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่ายุคสมัยนี้ทุกคนนั้นดูแลสุขภาพเป็นปกติอยู่แล้วยิ่งมีโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมฮะแต่ว่ามีอยู่หนึ่งเรื่องที่หลายคนนั้นละเลยไปนั่นคือเรื่องของการขับถ่ายบางคนไม่อยากกินยาถ่ายเพราะว่ามันมวนท้องมันปวดท้องวันนี้เรามีทางเลือกมาให้คุยกันกับพี่มิ้นท์สรทันนะครับสวัสดีครับพี่มิ้นท์ครับ
สวัสดีค่ะน้องณภัส
พี่มิ้นท์เชื่อว่าหลายคนนะเรื่องผิวพรรณเรื่องหน้าตาให้ความสำคัญแต่บางทีเรื่องขับถ่ายละเลยเออ
ใช่แล้วก็หลายๆคนเนี่ยพอเวลาไม่ขับถ่ายหนึ่งวันสองวันเฮ้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม ใช
พอป่ล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆปุ๊บเอ้ากลายเป็นแบบว่าท้องผูกไปแล้วถ่ายยากไปแล้วหรือว่าบางคนหลายๆคนอาจจะแบบกินนิดกินหน่อยเอากินข้าวต้มก็ท้องเสียหรือบางประเภทกินนมก็ท้องเสียอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความน่าเป็นห่วงเรื่องของมะเร็งลำไส้เหมือนกันและบุคคลที่สามนะคะที่กินอะไรไปปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกมันไปจุกอยู่ที่ลิ้นปี่จุกอยู่ที่ท้องผะอืดผะอมอ่าอาหารไม่ย่อยคนสามประเภทนี้นะคะมินต้องบอกเลยว่าตอนนี้ต้องตั้งใจฟังเลยค่ะมินขออนุญาตเอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังก่อนตอนนั้นไปถ่ายรายการต่างจังหวัดนะคะก็ตื่นเช้านอนดึกนะคะอยู่กันยาวๆเลยเป็นเดือนปรากฏว่ามารู้ตัวอีกทีค่ะไม่ถ่ายหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันเต็มๆไปแล้ว
เออใช่ อ่า อืม ครับ อ่า มันไม่ย่อยอย่างนี้เหรอ อืม ครับ ครับ เฮ้ย อยู่ได้ยังไงหนึ่งสัปดาห์ไม่ถ่าย
แต่มันจะมีอาการอย่างนี้คุณผู้ชมพอไม่ถ่ายเจ็ดวันอะท้องมันจะเริ่มแข็งกดตรงไหนก็แข็งแข็งแข็งไปหมดแล้วตัวมันจะบวมๆแล้วก็คิดว่าเราอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้น
เออใช่ กินเยอะหรือเปล่า
อ่ากินเยอะหรือเปล่าอาหารอร่อยหรือเปล่าแต่ไม่ใช่มันเริ่มมีกลิ่นปากละเริ่มมีกลิ่นตัวละเริ่มมีสิวขึ้นตามกรอบหน้าสิวตามแผ่นตัวแผ่นหลังละแล้วรู้สึกว่าจักแร้เราเริ่มเปียกนะฝ่าเท้าขออนุญาตคุณผู้ชมนะฝ่าเท้ามิ้นจะเปียกตลอดเวลาเหมือนเหงื่อค่ะมันพยายามดันออกมาของเสียมันพยายามดันออกมาแล้วมันก็กลายเป็นเหงื่อเค็มแล้วมันจะมีกลิ่นตัว
อ่า ครับ อืม อืม อ๋อ เออ อืม
ตรงนั้นก็คือแบบอ่าเราเริ่มรู้แล้วเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างนี้อ๋อเราไม่ถ่ายเจ็ดวัน
อืม
ก็เลยเดินไปซื้อยาถ่ายร้านขายยามาทานก่อนเริ่มจากหนึ่งเม็ดเอาเริ่มออกนะ
ครับ อ่า
หลังๆสองเม็ดเริ่มไม่ออกกินเยอะสุดคุณผู้ชมเก้าเม็ดสิบเม็ดอ่ะ
โอ้โหเหมือนมันดื้อยาอย่างนี้เหรอ
กิน โอ้โหร้านขายยาพูดแบบน้องณภัสเลยบอกว่าคุณมิ้นครับผมไม่ขายยาถ่ายให้คุณแล้วนะครับผมกลัวว่าคุณมิ้นจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วคุณจะดื้อยาแล้ว
ว่าไงฮะ โอ้โห แสดงว่ากินเยอะจริง
จนแบบเอาอย่างนี้ไหมคุณมิ้นเอาวิธีการสวนไปไม่ได้เป็นกล่องเล็กๆเอาไปทำเองที่บ้านปรากฏว่ามันเจ็บคุณผู้ชมแล้วก็ทรมานแล้วก็แบบ
ๆอ่า
มันไม่เลิศอ่ะมันมันไม่โอเคอ่ะมันทำให้เรารู้สึกถ่ายเองไม่ได้มิ้นก็เลยไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะท่านนี้เลยนะคะรองศาสตราจารย์ดรณัฐนนท์ตราชูค่ะซึ่งท่านนี่นะคะเป็นผู้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์หลากหลายตัวด้วยกันนะคะแล้วก็มีผลงานวิจัยค่ะกว่า
เออ อืม อืม
ยี่สิบ ปีจบทางด้านนะคะด้านฟู้ดไซน์หรือว่าด้านอาหารนะคะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของโภชนาการเป็นอย่างดีจากสหรัฐอเมริกาและก็นิวซีแลนด์ด้วยค่ะไปปรึกษาท่านเล่าอาการให้ท่านฟัง
อ่า ครับ ครับ
ปรากฏท่านบอกว่าอ๋ออาการคุณมิ้นไม่ได้ยากเลยครับทานผักผลไม้วันละ เจ็ดแปด กิโลเลย
ฮะกินวันละเจ็ดถึงแปดกิโลเลยเหรอ
เอากิโลเดียวให้รอดก่อน
เออ
ก็เลยบอกด็อกเตอร์ค่ะไม่ไหวจริงๆทำไม่ได้ด็อกเตอร์ก็บอกเอางั้นเอาอย่างนี้ผมมีนะคะจุลินทรีย์ซึ่งอยากให้คุณเอาไปทานเลยนะคะตัวนี้เลยนะคะชื่อ
ครับ
KALIS โปรไบโอติกค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยมันดีมากเลยนะเพราะว่ามิ้นทานไปแล้วมิ้นรู้สึกได้เลยว่ามันสามารถปรับสมดุลลำไส้ของเราได้จริงค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่า KALIS โปรไบโอติกมีจุลินทรีย์สองตัวนะคะ
อืม อ่า
ตัวแรกนะคะคือพรีไบโอติกและโปรไบโอติกเจ้าพรีไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำนมแม่
ครับ
ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเราทานอยู่แล้วนมแม่แต่โตมาเนี่ยไม่รู้จะไปหาทานที่ไหนนะคะ
อา ครับ อืม
ซึ่งเราก็ต้องหาเป็นจุลินทรีย์ที่ทดแทนนมแม่แล้วก็ทานเข้าไป ซึ่งอยู่ใน KALIS โปรไบโอติกแล้ว และในเนี้ยมีจุลินทรีย์หนึ่งตัว ชื่อว่าโปรไบโอติกซึ่งเจ้าตัวนี้บอกเลยนะคะว่าทำมาจากนะคะพืชนะคะเป็น
ครับ อา
ส้มสายพันธุ์สีแดงแล้วก็ผลส้มแขกและที่สำคัญอย่างหนึ่งในเนี้ย
ครับ
เขามีโปรไบโอติกมากถึง สองพันห้าร้อย ล้านตัว
โอ้โฮ
ซึ่งในท้องตลาดมีไม่ถึงนะ มีไม่ถึงแบบ
มีมากสุดเลย
ตอนนี้ต้องบอกว่า KALIS มีมีมีมากที่สุด สองพันห้าร้อย
อืม
ล้านตัวและปริมาณมีเยอะถึง
ครับ
สองจุดห้า กรัม ทั่วไปมีแค่ หนึ่ง กรัม และในนี้ยังดีเลย มีผักผลไม้นะคะถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิกรัม แล้วดีกว่านั้นอีกมิ้นก็ถามดรว่าดรขาหนูต้องทานยังไงอะไรยังไง
อา
ดรบอกว่าวิธีการทานง่ายมากเลยนะ
ครับ
ก็คือฉีกซองแบบนี้ค่ะ แล้วก็กรอกใส่ปากเลยน้องนภัส
ง่าย ๆ อย่างงี้เลย
ปึ๊บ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 ให้หมดซองแล้วค่อยๆนอน
อา
ค่อยๆกลืนนะคะ ค่อยๆกรอกลงไปนอนไปเลยคุณผู้ชม
ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
อืม
KALIS โปรไบโอติกคุณผู้ชมดู ปริมาณจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้มันเยอะมากและคุณมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้
ครับ
เพราะว่าด็อกเตอร์ที่มิ้นไปปรึกษามา
อืม
รองศาสตราจารย์ดรณัฐนนท์ตราชูท่านเป็นคนบินไปศึกษาเองวิจัยเองค้นคว้าเองนะคะ
ครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วทำการ freeze dry จากญี่ปุ่น แล้วส่งตรงมาที่ประเทศไทยคุณผู้ชมดูเรามีนะคะ
อ๋อ เหรอ
ใบการันตีว่าเราเนี่ย freeze dry นะคะ มาจากญี่ปุ่นจริงๆนี่นะคะแล้วก็ส่งตรงมาที่ประเทศไทยจริงๆนี่ยืนยันได้เลยว่าเนี่ยคือของที่มีผลผ่านผลงานวิจัยมาแล้ว
อา นี่ ครับ อืม
freeze dry เองสารสกัดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจทานไปแล้วคุณผู้ชม
ครับ
ปิดไฟแล้วก็นอนหลับเลยนะมิ
เป็นยังไงครับ?
จะบอกว่าตอนเช้าอ่ะผลที่มินได้คือมันจะเหมือนมีคนปลุกให้มินตื่นมินตื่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 นอ่ะพอเราตื่นปุ๊บเราอยากจะไปนั่งชักโครกพอเราไปนั่งชักโครกเสร็จปุ๊บเราจะอยากนั่งและถ่ายคุณผู้ชมมินจะขับถ่ายออกมาแบบสุดลำไส้แล้วอ่อนโยนไม่มาปวดบิดพอดแพทและที่สำคัญไม่มาปวดพอดแพทหรือว่ามาถ่ายระหว่างวันเหมือนยาถ่าย
ครับ อา อ๋อ ตอนเช้าทีเดียวจบ
ทีเดียวจบแล้วสุดลำไส้แล้วมันสบายท้องแล้วคิดดูสิว่าเราทานทุกวันทุกวันน่ะเราสามารถขับถ่ายได้เองที่สำคัญวันนี้มิ้นมาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆเอาไปเลยคุณผู้ชมค่ะปกติหนึ่งกล่องนี้นะคะเรามีทั้งหมดสิบซองก็ทานได้สิบวันใช่ไหมหนึ่งกล่องปกติค่ะราคาอยู่ที่นะคะ
อืม ครับ เออใช่ ครับ อุ๊ย เหรอ? ครับ อืม
หนึ่งพันห้าสิบ บาทวันนี้คุณผู้ชมเอาไปเลยสองกล่องค่ะสองกล่องราคาปกติ
อา อุ๊ยเหรอ?
สองพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะลดให้ก่อนนะคะเหลือ
อา
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
แต่ถ้าคุณกดมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ฟังดีๆนะคะสองกล่องลดไปแล้วเหลือ
ครับ อืม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ขออนุญาตแถมเพิ่มอีกสองกล่องเป็นสี่กล่องค่ะ
โอ้โฮ สี่ กล่องยาว ๆ เลยกินให้เห็นผล
สี่กล่อง สี่สิบซองทานเป็นเดือนกว่าๆและที่สำคัญเก้าสิบเก้าสายแรกนี่แถมผ้าห่ม
อืม ครับ อุ๊ยแถมผ้าห่มด้วยนี
เป็นผ้าห่มขนาดห้าฟุตนะคะของเวอรีน่าด้วยใหญ่มาก
่ ผืนใหญ่มากนี่
หนานุ่มขอบชีสมาก
อา ตอนที่แถมก็จะมาเป็นเซตแบบนี้นี่นะครับใส่ถุงเรียบร้อยเลย
อ่า เป็นเซตแบบนี้สวยๆคุณผู้ชมนี่มิ้นจะบอกเลยนะคะห้า ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดนะคะผ้าห่มหนึ่งนะคะ
ครับ
KALIS โปรไบโอติกอีกสี่กล่องด้วยกันทั้งหมด
ครับ
ห้า ชิ้นนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ให้คุณเพียง
อา
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอให้ทันนะคะ เก้าสิบเก้า สายค่ะ กดและโทรมาได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่แอท
ครับ
วี อาร์ ยี่สิบสี่
อา
ทุกสายที่โทรเข้ามานะคะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางก็ได้
ครับ ใช
แต่ถ้าซื้อในรายการไม่ทันต้องไป
่
EVEANDBOY เอง
ราคาไม่ได้อย่างนี้แน่นอน
ไม่ได้ด้วย
อันนี้โปรพิเศษมากจริงๆอะย้ำเบอร์สุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
เบอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะย้ำนะให้ทันนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ นะคะ หรือ add ไลน์นะคะที่ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ แนะนำว่าให้คุณรับประทานเลยนะคะวันละหนึ่งซองเหมือนกัน
อืม
คือมิ้นจะบอกด้วยความรู้สึกของตัวเองว่า KALIS โปรไบโอติกนี่นะคะเขาทำงานเขาดูแลคุณตั้งแต่ซองแรกแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทานไปคืนนี้พรุ่งนี้รู้เรื่องเลยนี่สุขภาพดีนะคะ
นี่
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ค่ะ
อย่ารอช้ารีบโทรเข้ามานะครับ วันนี้ขอบคุณพี่มิ้นมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
กลับมาพบกับผมและน้องแอลอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ส่ง